ตามระยะเวลาถ่ายคลิปมันทำคนเดียวหมดเลยเหรอ
เมียช่วยกันครับบางทีช่วยนักคู่
อ๋อ
ผมไปผลผลเทียบ เทนี่กูใส่คลิปอยู่เห็นไหมผมมันอีรองมัน
ก็ ก็มาเลยร้านเหล้าไอ้มึง
ไม่เขาก็หนังเล่นแต่เขาอะ
ผมเป็นคลิปไอ้อะไรคลิปไอ้เบื้องหลังเกยอะไรที่ว่าเกยเดี๋ยวเดี๋ยวเกยเออเดี๋ยวเบื้องหลังถึงนี่เกยก้าวมาแจ้งนู้นแจ้งนี่แจ้งนั่นก้าว
อันนั้นผมผมไม่ใช่กาไวลงคลิปนั้นแต่ว่าตอนใต้ผมวิบจังเลย
อ่า
ซึ่งก็พอใต้พอใต้เสร็จถึงผมมาตัดต่อถึงเล่ไปเลยเล่ไป
อ่า
พอเล่ถึงเล่นด้วยแม่มนักกาถึงเออเอามาลงเบื้องหลังว่าซึ่งรู้ไหมไก่ตอนนั้นไปนั่นแล้ว
ไปไหนเลย
พอตาเก่ง
โอ้ น่าเห็นดูจังนะทำปีนิดเดียวนี่เพื่อน
ผมไม่รู้ว่าพอตาใจเห็นคลิปผมไหมนะ
อ่า
แต่ว่าหลังจากผมลงคลิปไปเรียกว่าพอหัวเช้าปุ๊บพอตามาจับไก่เฉียดเลย <laughs> ซึ่งเอาเก่งไม้กัน
เออ
ผม
อิทธิพลจากคลิป
ผมว่าแกน่าได้แลแล้วบอกว่า
อืม
พอตาไม่ยายแกจะแลคลิปกัน
เออแต่ดีนะครอบครัว support หมดเลยนะทุกคน
ตอนนี้สับสนนี่ผม
มันเบื่อ
ไม่รู้อีหนังไงแม่มาหนังพิดิษ
เคยมีไหมมันกลืนเข้าไปในจิตใจมึงบ้างไหม
ตอนนี้ผมแลสดนะเป็นเล็กบุรพานี่แหละแต่ว่าผมจะไปเล่นมันในแมมใช่แล้ว
อ่า เออ
ท่าทางมาแล้ว
มันเริ่มกลืน
ใช่ครับแต่ว่าผมมันผมมันท่าทางกันมาตั้งแต่สมัยผมผมเรียนแล้ว
อ๋อคือเราคลุกคลีกับจริตของผู้หญิงตลอด
ผมเรียนบัญชี ใช่ครับแต่ว่าชอบผู้หญิงไม่เคยไม่มีความคิดที่จะชอบผู้ชายเลย
อ๋อ นี่เริ่มจีบกันตั้งแต่เมื่อไรนี่ตามต้นตัว
เริ่มจีบกันตั้งแต่
เดี๋ยวปีเจ็บเลยก็
ซากุระซากุระ
ปีซากุระ
ครับผม
อืมเจ็บรอนะอ๋อ
คือ เขาวันจีบผมเองแหละ
อ๋อ เดี๋ยวต้องบอกว่าน่ารักมากเลยช่วยมาก
เอาตา
ไปไปตามไหนเลยไปตามไหนเลยปั่นปลือถึง
คืองานแต่ง
งั้นก็แต่ลงพิษมา
งานอะ งานแต่งร้านครับงานแต่งร้านซึ่ง
อ๋อ อ่า
ซึ่งไปพบกันซึ่งพบมันว่าน้อง มีเบอร์โทรไหมซึ่งเขาวันบอกบอกให้จริงแต่เขาบอกเร็วๆแล้ว
อืม อ่า อ่า
แต่ผมช่วงนั้นความจำดีช่วงนั้นยังไม่เล่นยาที่
อืม อ่า
ความจำดีพอแกบอกรอบเดียวจำได้เลยเป็นผมลิขิตหรือว่าเป็นอะไรเร็วก็เรียก ผมลิขิตว่าเป็นชะตากรรมไม่รู้
ไอ้นั้นผมว่าที่ไอ้ช่วงนั้นที่ว่าความจำดีผมว่าน่าไม่ใจมันด้วยความยากเราแหละที่เราได้ขึ้นใจขึ้นนะ
ตัวติด ไอ้นั้นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นั้นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
การเด็กนุ่งเขารวยครับ
ตอนนี้ก็รวยเหมือนรวยอยู่ตอนนี้มั้ง ปนานแล้ว
หรือว่าผมไม่ทุกวันกันบ่ได้เลยไม่รวย
เออรวยรวยรวยมากเลยปกติป้าแม่มติดรถมาทุกวันไหมปกติ
พามาทุกวันเลยครับ
นี่ก็ป้าไหม
ครับไม่ว่าจะไปออกงานหรือไม่ออกงานคือผมถ้าผมไปไหนคือต้องพาแม่มไป
ตึ้งจุดติดได้หลังๆนี่เป็นไม่ได้ออกมาจากโมเด็กแล้วจุดหลังๆคือตั้งเองแล้ว
คือสั่งเองเริ่มแรกกันผมมันกลับจะเปลี่ยนชุดเดือยแล้วใช่ไหม
อ่า
ซึ่งพอผมผมไปเอามาจากในตู้เซ็ตซึ่งครับผมพอใส่เซ็ตผมตั้งกองไว้
อ่า
ซึ่งพอไล่ไล่คนซึ่งเมียด่าทีนี้
อ่าปกติ
มึงใส่ละถุงผานมึงเอาชุดนี้ชุดเดียวพอทีนี้จึงได้ได้เจอเรื่องไง
นี่แต่มือมือได้มือโอ้ยไปจริงเร็วนี่นะจริงอะไรวะ
ไม่ผมตามตามเมีย
อ๋ออันนั้นเออ
คือว่ามึงใส่ชุดนี้ชุดเดียวเลยทีนี้
เออเออ เออ
กับผมมาใส่ชุดสีเหลืองนั่นเลย
เอออะไรเผื่อเห็นไหมเผื่อฉันบอกเลยว่าเธอปอนเร็ว
เอาไอ้ลืมไปนี้เดี๋ยวผมตั้งสมาธิก่อน
เออ
ถึงงั้นเลยผม
ตึงถึง
ได้ไหม
อ๋อ
อะไรเป็นผมใส่ชุดเรื่องตัวเดียวทีนี้ซึ่งมันจะไปดังในชุดสีเรื่องนั้นเลย
คือคนมันจำ character นั้นแหละก็จุดนั้นก็เป็นกลายเป็น
ครับ
character เราไปใช่แล้ว
ใช่พอลังๆมีคนทักทีนี้ว่า
อ่า
เอ๊ะแม่เปลี่ยนเสื้อมั้งได้เปลี่ยนเสื้อมั้งได้เปลี่ยนเสื้อมั้งได้แต่พวกมันอยากเปลี่ยนเด็กนู้นเลยแต่ว่าผมว่า
อ่า อืม
เดี๋ยวให้คนตักปันนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมคือว่ามันกับื
อ ม
มันกับ
ได้มีเรื่องแรง
ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งพอลังๆจึงตักมาเกินแล้ว
อ่า
ตักมาเกินจึงอยากอยากให้มันเปลี่ยนชุดมั้งก็ สร้างเองทีนี้
อืม
สร้างเองไปซื้อเองเวลาเวลาไปแวะร้านเสื้อผู้หญิงงั้น
อ่า
เมียไม่ใช่ลงไป
<laughs> รอยไม่รู้
ซึ่งผมลงไปซื้อเองเนาะ
รอยอะไรไม่ลงไหมอ่ะ โอ้ <laughs> ไม่ยอม
มันไม่เคยลงไป
ไม่ยอมสิ่งนี้
แต่ว่าดีแล้วแหละเพราะว่าเพราะว่าเวลามันลงไปเลือกกับผมมันแต่ชอบไม่เหมือนกัน
อ่า อ่า
คือถ้าผมชอบอันนี้มันต้องเอาอันนู้นถ้าผมเอาอันนู้นมันต้องเอาอันนี้
อ่า อ่า
เมียเมียไหนนั่งเป็นเหมือนกันไหม
ก็ส่วนมากเลยไกลๆกันแล้วคำว่าเมียขึ้นเจอคำว่าเมียส่วนมากจะไกลๆกันมั้ง
อ่าเหมือนกันไหมอะไรที่ตรงข้าม
เป็นสิ่งมีชีวิตที่เข้าใจยากที่สุดเลยแหละ <laughs> เมียเนี่ย
ใช่ ผมบางทีเรื่องอีเมียมันนะผมเอาจากเมียเก่าที่เปิดเล่นคือไม่
อ่า ไอ้นี่คอนเทนต์ที่ได้คือได้มาจากเมียล้วนๆ
ใช่ไม่รู้อีระบายทางไหน ไม่รู้อีระบายทางไหนจึง
<laughs> เออ อ่ะในคลิปนี้เมียเคยรู้มาก่อนไหมว่าออกมาจากนี้
แล้วมันเละมันมันรู้อยู่มันว่ามึงมึงบอกกูแล้วแล้วนะมึงบอกกูแล้วแล้วนะมันจะมันจะ
อ๋อ
ที่ถามมาแล้วแล้ว
อ๋อ